ละเอียดกันก่อนครับ ว่าตัวของ Air อี วี นะครับคุณผู้ชมครับ
เพาเวอร์บายเซ็นทรัลนครราชสีมาสวัสดีครับนะครับพบกับนะครับผมเท่นัก
ช่วยเปิดตรงนั้นสองเรื่อง ด้วยกันนะครับก็คือ Standard Range
รัฐอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของนะครับคลิปนี้
ด้วย Standard Range เนี่ยตัวนี้ประมาณสองร้อย
ผมจะมาแนะนำนะครับ
กว่ากิโลเมตรนะครับ
ในส่วนของตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นนะครับ ประตูกระจกสีขาวนะครับสี่ประตู multi-door นะครับสวยๆ product จากทาง Hisense นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นตู้เย็นตัว multi-door นะครับมีให้เลือกนะครับสองนะครับสองสีด้วยกันนะครับ ประตูกระจกดำเงานะครับ แล้วก็ประตูกระจกสีขาวนะครับ ลายไม้นะครับ สวยแบบนี้เลยนะครับ รุ่นนี้มาพร้อมฟังก์ชันนะครับ ตัว Super Freeze นะครับทำให้นะครับอาหารนะครับที่เราแช่ในส่วนตัวช่อง freeze นะครับเย็นเร็วนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันตัว Super Cool นะครับ เพื่อนะครับ สิ่งที่เราแช่เข้าไปนะครับ อยากให้เย็นเร็วสามารถกดในโหมดของตัว Super Cool ได้นะครับ แล้วยังไม่พอนะครับ ยังมีโหมดประหยัดพลังงานอย่างโหมด Holiday นะครับ รุ่นนี้นะครับถือว่านะครับตอบโจทย์นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่ชอบในส่วนของโหมดเย็นเร็วนะครับ แล้วก็โหมดนะครับประหยัดพลังงานนะครับ แล้วยังไม่พอรุ่นนี้นะครับครับสังเกตเห็นชัดเลยนะครับ โซนที่สามนะครับช่องนะครับ My First Choice นะครับ สามารถเลือกปรับอุณหภูมินะครับ ให้ยืดหยุ่นนะครับ ให้ใกล้เคียงกับช่องแช่เย็นนะครับ แล้วก็นะครับช่อง freeze นะครับ ถือว่านะครับอ่าตอบโจทย์นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่นะครับต้องการแช่ในส่วนของนะครับอ่าสิ่งของนะครับที่ไม่ใช่ช่อง freeze ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ไม่ใช่ช่องแช่เย็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าช่อง My First Choice ช่องนี้ถือว่าตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้นะครับพิเศษเลยนะครับ control นะครับผ่านตัวระบบดิจิตอลนะครับ เป็นตัว touch screen นะครับ แล้วก็นะครับได้ในส่วนของนะครับ
Standard Range นะครับเราน้อยนะครับ
ระบบตัว Inverter Technology นะครับ ได้นะครับ Twin Cooling System นะครับ ได้นะครับในตัว Multi Airflow นะครับ ถือว่านะครับตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับอ่า Inverter นะครับทำงานเงียบประหยัดนะครับ Twin Cooling นะครับ ระบบทำความเย็นแบบแบบคู่นะครับ แล้วก็ Multi Airflow กระจายความเย็นนะครับ ทั่วทั้งตู้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ control นะครับแยกโซนนะครับ เป็นสามโซนเลยนะครับ control แยกโซนได้เลยนะครับ เวลาเราปรับอุณหภูมิในส่วนของตัวช่อง freeze นะครับ อุณหภูมิอ่าช่องซ้ายกับขวานะครับ จะไม่ตามกันนะครับ ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานนะครับ เรามาดูในส่วนของการรับประกันกันบ้าง สินค้านะครับ ตู้เย็น Hisense ตัว multi-door นะครับ รุ่นนี้นะครับ รับประกันนะครับฟรีค่าแรงค่าอะไหล่นะครับสามปีนะครับ รับประกันคอมเพรสเซอร์นะครับสิบสองปีนะครับ ถือว่านะครับดูแลกันยาวๆไปเลยนะครับยังไงก็ฝากสินค้านะครับ ตู้เย็น multi-door นะครับ อาร์ คิว ห้าหกศูนย์ ของทาง Hisense ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ